I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะลองเอาคาบู เคกลมนะครับผม ใช่ไหมโอเคปาก28นะครับ กับคาบูเคเหลี่ยมปาก28เทียมนะครับผมส่วนเคกลมเป็นคาบูแท้นะครับผมเรามาลองวิ่งดูกันครับว่าอันไหนมันจะรู้สึก จี๊ดจ๊าดมากกว่ากันนะครับผม และท้ายคลิปก็จะมีคลิปของเคเหลี่ยมให้ดูด้วยนะครับผม หลังจากที่เราใส่เสร็จนะครับท่านผู้ชมหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผมรถก็จะสกปรกสกปรกหน่อยนะครับผมเพราะว่า ยังไม่ได้ล้างนะครับผมแล้วก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับรถคือเดิมๆครับ เดิมจริงๆนะครับผม นี่ครับกองน้ำมันก็จะเป็นกองใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ แต่น้ำมันก็ลงไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ และต่อไปนะครับก็เป็น GPS ที่เอาไปวิ่งมานะครับและเสียงไปฟังกันเลย จากคลิปที่เพื่อนๆได้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับก็จะรู้ได้เลยนะครับว่าน้ำมันเนี่ยลงไม่เต็มถ้วยเลยนะครับผม รถเกิดอาการสะดุดรอบสูงๆนะครับผม และคลิปต่อไปนะครับที่ผมจะทำก็จะเป็นคลิปสอน แก้ไข เรื่องน้ำมันลงไม่เต็มถ้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กด ติดตามไว้ด้วยนะครับผมไม่ต้องกดก็ได้นะครับผม รอดูแล้วกันโอเคนะครับขอบคุณมากครับ